แล้วก็น้ำปลามาดู ปึ๊บ อันนี้พี่น้อง น้ำปลาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม มื้อนี้พาพี่น้องมาตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะครับผม ครับผม พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลย ครับผม เอ้า หล่นแล้วพี่น้อง ใส่ได้คือเก่าครับผม แล้วก็นี่ครับผม อันนี้เป็นมะเขือคนเนาะ ใส่ลงไปโลดนี่ครับผม ปึ๊บ กับมะกอกครับผม นี่ครับผม ปึ๊บ ครับผม ขยำขยำจักหน่อยนะครับผม แล้วก็น้ำปลามาดู ปึ๊บ อันนี้พี่น้อง น้ำปลาครับผม ปึ๊บ นี่ แล้วก็ปลาแดกตอนครับผม นี่ครับผม โอ้ คักแน่ คักแน่นี่ครับผม ใส่ตอนเดียวพอ เพราะว่าเฮาสิใส่ปลาแดกขวดอยู่เนาะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ปลาแดกขวด ปึ๊บ นี่ครับผม ผงชูรสมา ปึ๊บ นี่พี่น้อง ผงชูรส มาไวทันใจครับผม อีกจักหน่อย แถมครับผมนี่ อันนี้แถม เอาไว้ เอาไว้ การในเนี่ยมันนี่ หมดไป ฮะ อันนี้ อันนี้เนี่ย นาวบ่ มีดบ่มี โอ้ นี่ครับผม นาวครับผม นี่ครับ ปาดใส่แบบนี้เลยพี่น้อง นี่ ปึ๊บ นี่ครับผม ใส่พอประมาณครับผม ใส่หลายมันส้มนะครับพี่น้อง ครับผม แล้วเราก็ตำให้มันเข้ากันนะครับผม สูตรนี้แซ่บพี่น้อง แซ่บบอกต่อนะครับผม นี่ครับผม เบิ่งหน้ามันโลดพี่น้องนี่ อู้ คักแน่ แซ่บคักขนาดนะครับผม อันนี้เป็นบักหุ่งเหิ่มครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผม ใกล้ๆ ไฟส่อง เห็นบ่ เราก็ใส่บักหุ่งเหิ่มลงไปเลยครับผม นี่พี่น้อง ตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกนะครับผม ผม นี่สูตรสารคามนะครับพี่น้อง แซ่บ รับรองว่าแซ่บครับผม เบิ่งกระทะตำเลย หอมแล้วพี่น้อง หอมกระเทียมขึ้นมาเลยครับผม หอมกระเทียมครับผม ตำแบบดิจิตอล ครับผม มันเข้ากัน กำลังแหลกครับผม เดี๋ยวคนบ่แหลกบ่ กำลังแหลกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้เป็นตำบักหุ่งเหิ่มนะครับผม ตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกนำนะครับผม บ่มีแต่กุ้งมาหว่านใส่ครับผม ผักบ่ล่ะ บ่มีผัก เฮา พี่น้อง ซิมเบิ่ง ซิมคาครกแซ่บเด้พี่น้อง นี่ครับผม